เราเตอร์ที่รองรับ AX หกพัน ในรหัสรุ่น เอ็น บี จี เจ็ดแปดหนึ่งห้า เพื่อให้เราเตอร์รับเน็ตความเร็วได้สูงสุดที่ สองจุดห้า กิกเราเตอร์ที่พี่เคยรีวิวก็มีไม่ใช่หรอสำหรับพอร์ต สองจุดห้า กิกหรือ สิบ กิกนะครับ กลับมาแล้วครับกับระบบอินเทอร์เน็ตรอบนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าเอาใจคนที่อยากจะใช้เน็ตสองกิกแต่งบประมาณไม่ถึงนะครับถ้าสมมติย้อนอดีตย้อนความไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับผมเห็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของทาง เอ ไอ เอส เนี่ยเขาออกมาใหม่ใช่ไหมเป็นความเร็วเน็ตสองกิกเดือนละไม่ถึง สองพัน บาท ผมก็สมัครมาเสร็จปุ๊บผมเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเราเตอร์มันไม่มีพอร์ตแลนสองกิก in กับ out นะครับบางทีก็มีแค่ in บางทีก็มีแค่ out ดังนั้นเนี่ยรอบนั้นผมก็เลยลงทุนไปซื้อแบบโอ้โหพวกชุด network เราเตอร์ switcher อะไรสวิตช์โอ้โหเยอะมากอะหมดไปเกือบแสนนะครับแต่ณตอนนี้ครับเรียกได้ว่าอุปกรณ์ network เนี่ยมันเริ่มมาเยอะมากขึ้นครับผมก็เลยมีเจ้าตัวนี้มาให้ดูกันนี่ดู เป็นตัว Zyxel Armor นะครับผมเป็นเราเตอร์ ห้าจี รุ่นใหม่นะครับนี่เป็น Armor ห้าจี นะครับเขาบอกว่าตัวนี้รองรับ สิบกิกด้วยกันนะครับแล้วก็มีพอร์ตแลนที่เรียกว่า สองจุดห้า กิกเอ่ยสิบ กิกเอ่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเราเตอร์ที่รองรับ AX หกพัน ในรหัสรุ่น เอ็น บี จี เจ็ดแปดหนึ่งห้า นะครับในกล่องไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีจริงๆ อยู่ข้างนอกอยู่ดีแล้วนะครับนี่คือหน้าตาเราเตอร์ของทาง Zyxel นะครับราคาผมขอพูดเรื่องของราคาก่อนเลยละกันก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเคยรีวิวไปใช่ไหมพวกเราเตอร์ที่มันจะมีพวกพอร์ตลงพอร์ตแลนอะไรต่างๆที่เป็น สองจุดห้า กิก สิบ กิกเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงมากนะครับก็ สี่หมื่น เคยรีวิวไปแล้วที่มันเป็น Mesh Wi-Fi หรือว่าที่ผมทำพวกที่มันเป็นระบบ MikroTik พร้อมกับสวิตช์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากนะครับตัวนั้นเนี่ยก็หมดไปแบบ ห้าหมื่น ห้าหมื่น คือไม่มีระบบ network นะครับผมมาเป็นแบบแค่ความเร็วอินเทอร์เน็ตสายแลน pure ๆ ซึ่งเราเตอร์ตัวนี้ครับราคาของเขาอยู่ที่ผมเห็นขายนะมันจะเป็นของทาง Zyxel Official Store อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทถือว่าราคาดีมากนะครับตัวนี้สเปคมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพามาดูก่อนเลยนะครับอย่างแรกถ้าเพื่อนๆจะใช้งานอินเทอร์เน็ตสองกิกเนี่ยต้องมีนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวพอร์ตตัวนี้ครับพอร์ตตัวนี้เนี่ยเขาจะมีพอร์ต สองจุดห้า กิกกับพอร์ตหนึ่งกิกนะครับแล้วก็มีพอร์ตนึงเป็นพอร์ตสิบกิกหรือว่าตัว multi gig นะครับแล้วก็จะมีตัวพอร์ตแลนทั้งหมดอีกสี่พอร์ตด้วยกันทำไมเราเตอร์ที่พี่เคยรีวิวก็มีไม่ใช่หรอสำหรับพอร์ต สองจุดห้า กิกหรือ สิบ กิกนะครับส่วนมากเราเตอร์ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันจะมีแค่พอร์ตเดียวครับซึ่งถ้ามีพอร์ต in พอร์ตเดียวเงี้ยเวลาเราจะใช้งานเน็ตสองกิกผ่านสายแลนเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่าคุณต้องต่อ Wi-Fi ซึ่ง Wi-Fi ก็ไม่วิ่งไม่วิ่งเต็มสองกิกอยู่ดีนะครับแต่ตอนนี้พอมันมีสองพอร์ตนะครับผมสามารถเอาสายจากตัว โอ เอ็น ยู ของ เอ ไอ เอส มาเสียบเข้าตัวนี้นะครับเพื่อให้เราเตอร์รับเน็ตความเร็วได้สูงสุดที่ สองจุดห้า กิกแพ็กเกจมันสองกิกใช่ไหมอ่ะแต่ตัวนี้ได้ สองจุดห้า แล้วก็เขาจะมีพอร์ต out หนึ่งพอร์ตนะครับคุณก็ไปต่อกับพวกสวิตช์ระบบ network ก็ได้ Zyxel ก็มีสวิตช์สิบกิกเหมือนกันนะครับก็ไปต่อคุณก็แค่ใช้สายแลนเสียบเล่นความเร็วเน็ตสิบกิกได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวพอร์ตแลนหนึ่งกิกเยอะแยะมากมายดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมา test ตัวนี้กันนะครับในกล่องเนี่ย มีสายแลนหนึ่งเส้นนะครับผม มีหัวปลั๊กนะครับ แล้วก็มีหัว ดี ซี adapter แค่นี้เลยในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง setup ลอง test กันดูดีกว่าว่าไอ้เจ้าเราเตอร์ Zyxel ตัวนี้นะ วิ่งเจ๋งแค่ไหนสองกิกวิ่งได้จริงเท่าไหร่ ไปดูกันเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต่อกับระบบ network ภายในบ้านเรียบร้อย ตอนนี้ผมเอาสายแลนนะครับที่ต่อจากตัว โอ เอ็น ยู มานะครับมาเสียบเนี่ยอินเทอร์เน็ตขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นหน้า setup ของเขาเลยนะครับ อินเทอร์เน็ตมามาที่ตัวเราเตอร์ Arma อ๋อไม่ใช่ Armor นะครับผมเป็นเราเตอร์ที่เรียกว่าอะไรนะ แปลว่าเกราะนะครับ แล้วก็จะมี Main in Network มี Guest Network มี ยู เอส บี เฟิร์มแวร์อัปเดตล่าสุดเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ Wi-Fi ผมตั้งชื่อไว้ว่า Zyxel นะครับ แล้วก็ให้มันใช้ Wi-Fi เนี่ยสองแบบเหมือนกันเลยก็ สองจุดสี่ ห้าจี ใช้ชื่อเดียวกันนะครับ ซึ่งหน้าต่างในการ setup เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ มีการปรับไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยนะ เนี่ยสามารถหรี่ไฟ อาร์ จี บี ที่ตัวเราเตอร์ลง เพิ่มไฟ อาร์ จี บี ที่ตัวเราเตอร์ขึ้นทำได้ด้วย ซึ่งไม่รู้ว่ามาทำไมนะครับผมเราเตอร์สุดท้าย อ๋อ เฮ้ย หน้านี้ก็จะมีการบอก process ในการใช้นะครับ ซี พี ยู use memory use นะครับ ตอนนี้มีการเชื่อมต่อผ่านตัว WAN สองจุดห้า นะครับ ก็คืออินเทอร์เน็ตขาเข้า แล้วก็จะมีพอร์ตแลนต่างๆ เยอะแยะมากมาย ซึ่งในการทดสอบวันนี้นะครับ ผมจะมีการแบ่งการทดสอบทั้งหมด สอง รูปแบบ เป็นแบบไร้สาย สาม อุปกรณ์ แล้วก็เป็นแบบมีสาย หนึ่ง อุปกรณ์นะครับ ตอนนี้โทรศัพท์มือถือของผมเอา iPhone ก่อนนะครับ iPhone เนี่ยเขาจะรับ speed เน็ตได้ไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test iPhone กันดูว่าได้ความเร็วเท่าไหร่เมื่อใช้ตัวเราเตอร์ Zyxel ตัวนี้เชื่อมต่อนะครับ นี่มาแล้ว test ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว iPhone เนี่ย iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ test ออกมาเนี่ยได้ เจ็ดร้อยสี่สิบ อัปโหลดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยกันครับ ซึ่งถ้าสมมุติเรามาลองดูอย่างตรงนี้เนี่ย อ้าวไหนบอกว่าเราเตอร์ตัวนี้รับเน็ตได้สองกิกนะครับ ผมต้องบอกก่อนการที่จะรับอินเทอร์เน็ตเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวรับแล้วก็ตัวส่ง ตัวรับ iPhone เนี่ยผมเคย test ได้สูงที่สุดเต็มที่ก็ประมาณพันเดียวนะครับ ไม่เกินนี้ไม่มีทางถึงเกินด้วยนะครับ แล้วก็มือถือ Android ตัวนี้ผมยังคงใช้เป็นตัวเก่าอยู่นะ ตัวนี้ อาร์ โอ จี Phone สาม มั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เจ้า อาร์ โอ จี Phone สาม ในการทดสอบตัว Zyxel ตัวนี้นะครับ ก็ลอง test speed กันเลยครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าวิ่งกี่เมกครับสำหรับ Android นะครับดาวน์โหลดเนี่ยได้ที่ แปดร้อยสามสิบสอง อัปโหลดเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นละความแตกต่างแล้วว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยต่อให้เกาะเราเตอร์เดียวกันเนี่ยก็ความเร็วได้ไม่ถึงหนึ่งกิกอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องนี้ผมทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เอาไว้นะครับ ซึ่งก็เป็น Wi-Fi ของตัว Zyxel ตัวนี้เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test speed กันจริงๆ ผมลอง test ไปรอบนึงแล้วได้ แปดร้อย กับ สี่ร้อยห้าสิบ ลองดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับว่าเป็นอย่างไร และเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าสมมติต้องการใช้เน็ตเต็มๆสองกิกเนี่ยเสียบผ่านสายแลนดูนะครับ มันจะได้เต็มสองกิกหรือเปล่านะครับ นี่ กับคอมนะครับวิ่งที่ แปดร้อยหกสิบ กว่า เฮ้ย ถือว่าโอเคนะ สมมติใครแบบบ้านใช้อยากใช้ Wi-Fi โหดๆเงี้ย เพราะตัวนี้มันเป็น AX หกพัน แล้วมันขึ้นอยู่กับตัวรับด้วยนะครับ ว่ามันรับได้เท่าไหร่ ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้มันก็รับได้แค่ประมาณนี้แหละ แปดร้อยห้าสิบเก้า อัพโหลดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ อืม อ่ะ ซึ่งสิ่งที่ผมประทับใจก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว ping อะนะครับ แต่ทั้งหมดสุดท้ายเนี่ย ผมสมัครเน็ตสองกิกไง ผมอยากจะใช้เน็ตสองกิกไง มันมีสิ่งหนึ่งครับที่เราเตอร์ที่ขายทั่วไปทำท้องตลาดเนี่ยไม่ค่อยมีก็คือ อย่างเนี้ยผมเสียบพอร์ต WAN อยู่ใช่ไหมครับ มันเป็นพอร์ตที่รองรับ สองจุดห้า กิก พอร์ตสีเหลืองเนี่ยมันพอร์ตรับแค่หนึ่งกิกนะครับ แต่ว่าพอร์ตสีดำตัวนี้เขาบอกว่ารองรับ สิบ กิกนะครับ สายแลนเส้นนี้เป็นสายแลนที่ผมเสียบกับคอมพิวเตอร์เครื่องที่อยู่นะครับผม ผมจะทำการเสียบสายแลนปั๊บเข้าไปนะครับ และผมจะตัดการเชื่อมต่อตัว Wi-Fi ออกไปนะครับ นี่ลองตัด Wi-Fi ออกปั๊บ และเดี๋ยวผมจะใช้การทดสอบใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ โดยรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นการใช้เราเตอร์ตัวนี้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยก็คือผ่านสายแลนถ้าเน็ตบ้านผมมันวิ่งได้เท่าไหร่ มันก็จะวิ่งได้เท่านั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ที่ผมลงทุนไปก่อนหน้า ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น รอบนี้ลงทุนแค่ หมื่นสองพัน เปลี่ยนเราเตอร์ตัวเดียวถอดเราเตอร์ เอ เอส ออก เอาตัว โอ เอ็น ยู เสียบเข้าตัวนี้ เน็ตจะวิ่งยังไงนะครับ มาลอง test speed พร้อมกันมา ห้า สี่ สาม สอง ไป แรงแน่นอน ping สอง คุณพระ เออ ก็วิ่งเรียกได้ว่าถึงระดับ สองพันหนึ่งร้อย เกือบ สองพันสองร้อย กันเลยทีเดียวนะ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ อ่า มีตกปลายหน่อย โอ้โห ปลายแกว่ง boost ตก boost ตก อัพโหลดนะครับ จริงๆ อัพโหลดแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยผมสมัครไว้ที่ สองพันทับห้าร้อย แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางทีมันก็วิ่ง ห้าร้อย บางทีก็วิ่ง แปดร้อย แต่รอบนี้วิ่งได้ที่ หกร้อยยี่สิบ กว่าด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าแรงนะ ถ้าให้ผมมาดูอย่างนี้นี่ก็คือมันสามารถปลดล็อกขีดจำกัดได้ คือ เอ เอส เนี่ย โอ เอ็น ยู เขารองรับ สองจุดห้า กิก แต่เราเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยรองรับแค่กิกเดียวนะครับ แต่พอเราลงทุนเพิ่มอีก หมื่นสองพัน นะครับ เราได้พอร์ตแลนสิบ กิกแล้ว ดังนั้นหมายความว่ายังไง ถ้าสมมติในบ้านคุณมีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องต้องการให้มันวิ่งเต็มอย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณก็แค่ไปซื้อสวิตช์นะครับ Zyxel ก็มีสวิตช์เหมือนกันที่เป็นแบบ สิบ กิก ซื้อมาใส่ใช้งานป้าบเข้าไปนะครับคุณสามารถวิ่งอย่างเงี้ยได้ทุกเครื่องเลย วิ่งที่ สองพันหนึ่ง สองพันสอง ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันมีข้อจำกัดนะครับ วิ่งได้สูงสุดที่ สองจุดห้า กิก ก็ถ้าตีเป็นเมกะบิต per sec นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ไม่เกินนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย อยู่ในช่วงประมาณนี้แหละ เลขมันจะเป็นแบบลงท้ายด้วยไม่ใช่ หนึ่งพัน เป๊ะๆ ไม่ใช่ สองพัน เป๊ะๆ นะครับ ก็ลองไปคำนวณกันดูแล้วกัน ซึ่งเราเตอร์ตัวนี้ผมก็มองว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคาไม่สูงจนเกินไปนะ หมื่นสองพัน แล้วก็ได้เสาอากาศ antenna ที่แบบว่าส่งสัญญาณก็ค่อนข้างไกลด้วย ผมลอง test แล้ว แล้วก็มีตัวพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีกหนึ่งพอร์ต สามารถเอาไป manage ทำอะไรต่างๆได้นะครับ ตัวเสาอากาศอยู่ภายในด้านบนตรงนี้ก็เป็นไฟบอกสถานะที่แบบมันเป็น อาร์ จี บี ด้วย ก็คือมันจะบอกเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีอะไรต่างๆได้ ลองดูใครที่แบบว่าอยากจะลองใช้งานเน็ตสองกิกแต่ว่าไม่มีงบประมาณลงทุนตัวเซ็ตเราเตอร์ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้า สี่หมื่น บ้างแหละ เจ็ดหมื่น บ้างแหละ ซื้อตัวนี้ไป หมื่นสองพัน แล้วถ้าสมมุติคุณอยากจะใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็นสองกิกหลายๆตัว คุณไปซื้อ Switch Hub สิบกิกอีก ห้าหกพัน มั้งผมไม่รู้เหมือนกันนะ ลองไปดูแล้วกันก็ถือว่าเป็นทางออกอีกหนึ่งตัวครับ ถือว่าเราเตอร์ตัวนี้โอเค ผ่านใช้งานได้ก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้ามีอุปกรณ์ network อะไรเจ๋งๆอีก เดี๋ยวมาลองทดสอบใช้งานจริงๆให้ดูครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง